รอครับรอ อิ่มแล้วเขาอิ่มแล้ว เขาไม่เอาแล้ว
เอา เอาเพอะเดี๋ยวมันหงุดหงิด
ว้าย
เอามาเอามาหงุดหงิดละ
น่า เดี๋ยวกวางกัดเดี๋ยวกวางกัด
ไปถ้าตรงข้างหลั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 งกินลูกข้างหลัง
ไหน ไหน
นั่นน่ะข้างหลัง
นู่นนู่นตัวไปให้ตัวนู้น ตัวนู้นตัวนู้น เก่งเก่งเก่งครับ ตูนอ่ะตูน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 อย่าไปแย่งเขาที่ลูกนี่นี่นี่ นี่เอาไปให้ตัวข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัวนู้นนู้น
เรียกว่าอะไรลูกกวาง
เอ้ยจับเขาไปออกมาเป็นจับเขา เดี๋ยวเขากัด
มีสัญลักษณ์ด้วยนะอ่ะนี่อ่ะอ่ะอันนี้นี่นี่อ่ะ
เก่งตัวมือตัวมือแล้วตัวมือแล้วตัวมือ่
เก งเก่ง กวาง
วาง ไม่เอาอย่าขี่เอามาเอามาไม่เอาไม่ขี่ก็ไม่ได้ขี่ก็ไม่ได้
ไม่เอาไม่ขี่นะ ไม่ขี่นะครับมันกัดเอานะ
ให้เขาดีลูก
อ่ะให้ตัวข้างหลังตัวข้างหลังอ่ะตัวข้างหลัง
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เลยลูกนี่ตัวนี้นี่
ดีๆให้ดีอ่ะ อ่ะอ่ะ ตูนเดี๋ยวมันกัดเอานะดีๆให้ดีๆ ตูนเขาไม่กินลูก
เฮ้ยเหยียบเขาเอามา แล้วกัดเอา
พอปล่อย
พอไปมือ
พอแล้วลูกเดี๋ยวมันกัดเอา ตูนจะเหยียบเขาอะเขาเจ็บแต่เห็นไหม
อ่ะ อ่ะให้ตัวนี้ให้ตัวนี้
วินไปไกลแล้วลูก
เนี่ยมันนั่งรอกินอยู่นะให้มันดิ
พอแล้วพอแล้วลูกไป ไปยัง
เอายังเอายัง
ไปยัง
เอาอีกเอาอีก เอาอีกอ่ะอ่ะ ไหนให้ตัวไหนให้ตัวไหนให้ตัวไหน
ดีๆขี่เขา
แผลมันเป็นแผลอยู่เนี่ยมันยังกลัวอยู่เลย ตัวนู้นน่ะตัวนู้นน่ะ
พอปล่อย
ตัวนู้นน่ะ
ตบมือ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 ถอยหลังมาถอยหลังพอแล้วตกไปใกล้เขาตกใจหมด
ระวังนะ
ระวังเอามา
พอแล้วลูก
พอมันโมโหมันลุกขึ้นมันพุ่มเลย
พอแล้วไม่ให้แล้ว
พอแล้ว
ไปดู
ปาไปดูอื่นทีซ่าไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอา นั่นน่ะบอกแล้วไม่เชื่อไหม
เห็นไหมมันกัดเอา
ไม่กัดหรอกเขาดันเอา เขาชนเอา
ไม่มันเจ็บอยู่ไงมีแผลอยู่
ไปจูงมือดิจูงมือจูงมือดูซีซ่าป่ะ
ไปดูซีซ่าเปล่า
ไป
ไปให้ยีราฟ
ตั้งตัวมาตั้งตัว
จะไปให้ยีราฟอ่ะ